สวัสดีครับ Watch What ครับผมวันนี้เราจะมารีวิวหรือว่าชวนคุยแล้วกันกับเรื่อง Deadpool and Wolverine นะครับ หรือเราจะขอเรียกว่า Deadpool 3 ละกัน ไอ Deadpool เนี่ยมันเป็นหนึ่งใน Anti-Hero ของทางฝั่ง Marvel แหละ แต่ว่าก่อนหน้านี้ลิขสิทธิ์มันอยู่กับ 20th Century Fox นะครับ แล้วก็ Marvel เนี่ยเขาก็ไป take over กิจการของ Fox มาเนาะแล้วก็ทำให้เหมือนพวกลิขสิทธิ์ต่างๆที่อยู่กับ Fox อย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นพวกแบบอะไรอะ X-Men Deadpool ไงก็ถูกโอนมาอยู่กับดิสนีย์นะครับ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยหลายคนก็คิดว่าพอมาอยู่กับดิสนีย์เนี่ย Deadpool มันจะมีความแบบปรับเรตติ้งหรือเปล่า เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย เรทของภาพยนตร์ของ Deadpool เนี่ยมันคือเรท R นะครับ ซึ่งเรท R เนี่ยมันเป็นเรทที่อาจจะมีฉากเซ็กส์ที่แบบไม่ถึงขั้นโจ่งแจ้งมาก มีเลือด มีแบบฉากรุนแรงหรือคำหยาบประมาณนี้ ก็เลยทำให้หลายคนเนี่ยค่อนข้างจะกังวลว่ามันจะกลับมาเป็นเรทที่แบบ PG 13 ที่เป็นเรทปกติหรือเปล่า แต่ว่า มันก็ไม่ได้ถูกกลายไปเป็นเรตติ้งนั้นนะ มันก็ ยังอยู่ในเรทแบบเรท R เหมือนเดิมเนาะ โดยที่เรื่องของเรื่องภาคนี้นะครับ หลายคนจะเห็นจากตัวอย่างแล้วนะว่า มันมีตัวละครเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวคือ Wolverine จาก Hugh Jackman นะครับ ซึ่งไอตัวละครนี้จริงๆแล้วมันตายไปแล้วนะ ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นแฟนคลับ X-Men จริงๆเนี่ยจะรู้ว่า Hugh Jackman เนี่ยตายไปตอน เราจะไม่ได้ว่า Wolverine ภาคไหนแต่คือตายแล้วก็เพื่อปกป้อง เรียกว่าไงมนุษย์ทดลองหมายเลข 23 X 23 อย่างเงี้ย แล้วก็ภาคนี้ครับก็จะมีการ mention ถึงไอจักรวาลไทม์ไลน์ด้วยนะ คือต้องบอกก่อนนะว่าเราเป็นคนที่ไม่ได้ตามซีรีส์มาเวลมาสักพักหนึ่งแล้วอะหลายคนเนี่ยที่ดูแล้วเข้าใจเนี่ยเราเชื่อแหละว่าหลายคนเนี่ยเขาจะตามซีรีส์พวกแบบโลกิอะไรอย่างเงี้ยที่มันเรื่องเกี่ยวกับเรื่องไทม์ไลน์หรือเส้นเวลานะครับ แต่ต้องสารภาพก่อนนะว่าหลังจากที่Endgame มาเนี่ย เราอะรู้สึกว่ากระแสของฝั่งมาเวลเนี่ยมันเบาและมันบางมากๆ เราไม่ได้รู้สึกว่ามันจะกลับไปแบบ เรียกว่าไงเนี่ยกระแสมันจะกลับไปเท่าเดิมอีกแล้วอะเราก็เลยเหมือนกับว่าตามแต่ละเรื่องเนี่ยห่างๆแล้วเราก็รู้สึกว่า รายได้มันดูไม่เข้าเป้าอย่างเงี้ย ก็เลยเหมือน feel แบบ เออ ดูบ้างไม่ตามบ้างเนี่ยคือไอ้ยิ่งตัวซีรีส์อย่างเงี้ย แทบจะไม่ดูเลยนะ เราดูแบบซีรีส์ของแบบทางฝั่งมาเวลเนี่ยน้อยมาก ถ้าดู ล่าสุดอะก็จะเป็น ที่เป็นเรื่องของใครอะเราลืมชื่อไปแล้วอะเออ ที่เป็น Nick Fury อะที่เป็นซีรีส์อะเราก็ไม่ดูเรื่องอื่นอีกเลย แล้วก็พอมาภาคนี้มันก็จะมีการพูดถึงทีมพิทักษ์เวลาหรือ TVA อ่ะซึ่ง TVA เนี่ยถ้าจากที่เราดูในหนังนะตามความเข้าใจก็คือว่าเขาอาจจะดูแลให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามไทม์ไลน์ที่มันควรจะเป็น ไม่ควรจะแบบมีใครไปแบบเปลี่ยนเส้นเรื่องหรือเปลี่ยนเวลาได้อย่างเงี้ยแน่นอนครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยมาเวลเนี่ยพยายามเล่าในส่วนของ multiverse หรือแบบ เรียกว่า parallel จักรวาลคู่ขนานอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย พอมาเป็นในภาคเนี่ยครับเราก็เลยจะได้เห็นไอทีมมันจะเหมือนกับมีทีมที่ดูแลเรื่องของแบบไทม์ไลน์กับกาลเวลาอยู่เนาะ อ่ะแต่ว่า เรื่องเนี้ยต้องบอกก่อนนะว่าแอคชั่นอะไรต่างๆเนี่ยเราสำหรับเราถือว่าสอบผ่านมากๆแต่ว่ามันมีหลายสิ่งอะที่เราจะบอกว่ามันจะไม่เชิงเป็นรีวิวคือมันจะเชิงเป็นการชวนคุยอย่างหนึ่งก็คือว่าเราอะรู้สึกว่าไอ้ตัวเนื้อเรื่องจริงๆของ Deadpool อะมันมีน้อยมากๆมันมีน้อยจริงๆมันมีน้อยจนถึงขั้นที่แบบว่าเรารู้สึกว่า ถ้าเนื้อเรื่องมันมีแค่เนี้ย มันน้อยใช่ปะล่ะ แล้วหนังอะมันพยายามขยายให้ได้ประมาณแบบ2ชั่วโมงกว่าๆเนี่ยเรากลับรู้สึกว่ามันเหมือนกับเป็นการที่จะแบบพยายามหา side story อ่ะหรือเส้นเรื่องอื่นอ่ะมาแต่งเติมมาเสริมเข้าไปอย่างเงี้ยเพื่อให้เหมือนกับ เรียกว่าไงเนี่ยเพื่อให้เหมือนกับว่า เรื่องมันอยู่ให้มันครบแบบ2ชั่วโมงกว่าๆอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องแบบมานั่งดู2ตัวละครที่แบบทะเลาะกันสู้กันอย่างเงี้ยวนๆอยู่อย่างเงี้ยแล้วว่ามันเป็นฉากที่เรารู้สึกว่าแบบว่ามันเสียเวลาสำหรับเราไปนิดนึงนะคืออาจจะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้สึกว่า Deadpool ในภาค1ภาค2เนี่ยเราชอบมากๆนะเพราะว่าการเดินเรื่องนี้ค่อนข้างจะเป็นเส้นตรงแล้วไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็ดูตัวละคร Deadpool ที่ เรียกว่ารู้ว่าตัวเองเป็นตัวละคร แต่ว่าแบบพอเรามาดูในภาคเนี้ยเรากลับรู้สึกว่า เราไม่รู้สึกว่าตื่นเต้นกับการที่แบบมีตัวละครอื่นๆโผล่ขึ้นมาขนาดนั้นอะอย่างเช่นแบบไอ้ตัวละครที่เป็น จอห์นนี่สตอร์มอย่างเงี้ยที่แบบอยู่ในเรื่อง Fantastic Four หรือว่าจะเป็นตัวละครอื่นๆที่มาจากภาพยนตร์เรื่องอื่นอย่างเงี้ยรวมถึงการที่แบบมีการแซะไปถึงภาพยนตร์แบบเรื่องอื่นอย่างเช่นแบบ Mad Max หรืออะไรอย่างเงี้ยเรากลับรู้สึกว่าโอเคแหละมันตื่นเต้นนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเทียบระดับความตื่นเต้นอย่างเงี้ยถ้าเต็ม5เราก็ให้แค่2หรือ3เองอะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเห็นมุกเนี้ยในภาพยนตร์เรื่องอื่นมาแล้วค่อนข้างมากนะครับรวมถึงตัวละครอีกตัวนึงที่เป็น cameo ที่โผล่มาโดยที่แบบเราคิดว่าไม่คิดว่าจะโผล่มาเหมือนกัน เรากลับรู้สึกว่าไอ้ภาคเนี้ย มันมีจุดที่มันน่าเบื่ออยู่ประมาณกลางๆเรื่องด้วย เรารู้สึกว่าด้วยความที่ว่าตัวเนื้อเรื่องอ่ะพยายามจะเล่า side story อ่ะค่อนข้างจะเยอะมากๆคือเนื้อเรื่องหลักจริงๆมันมีแค่ Deadpool อ่ะถูก ส่งไป เพื่อเหมือนกับว่าจะเอาง่ายคือเหมือนกับว่าตัวร้ายเนี่ยต้องการจะยุบไทม์ไลน์นี้ทิ้ง เพราะว่าเหมือนกับว่าเพราะไทม์ไลน์นี้มันจะมีตัวละครหลักเนี่ยซึ่งตายไปแล้วแล้วก็ไม่ใช่ Deadpool ด้วย จะยุบไทม์ไลน์ตัวนี้ทิ้งซึ่ง Deadpool เนี่ยก็ต้องไปหาตัวละครอื่นเนี่ยมาเพื่อ อยู่ในไทม์ไลน์ตัวเองเพื่อให้ตัวเองเนี่ยที่จะได้ไปต่ออะไรอย่างเงี้ย เนื้อเรื่องมันมีแค่นี้เว้ยก็คือก็แค่เนี้ยแล้วก็เพื่อมาแบบจัดการตัวร้ายที่แบบพยายามจะสร้างอีเครื่องแบบยุบเวลาอย่างเงี้ย มันชื่อว่าอะไรวะ Time Ripper มั้งถ้าเราไปอ่านมาเมื่อกี้เพราะว่าใน ภาษาไทยที่เราดูเป็นภาคไทยมันคือเครื่องย่นเวลาอะไรก็ไม่รู้อ่ะเรารู้สึกเรื่องมันมีแค่นี้จริงๆเว้ยแล้วก็ไอ้ last boss จริงๆเงี้ยเรากลับรู้สึกว่ามันดูมีความแบบเรียกว่าไงเดีย มันดูมีความแบบมันไม่ make sense มากๆอะว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้อะไรคือปมที่ทำให้ตัวละครตัวนี้มันเป็นแบบเนี้ย เราว่ามันแปลกๆมากเลยนะเหมือนกับว่า ถ้าเราไปดูทั้งเรื่องเนี่ยเราจะรู้สึกว่าตัวละครเนี่ยหลายๆตัวเนี่ยมีแรงจูงใจที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาตลอดนะในเรื่องอะแต่พอมันเป็นตัวละครตัวร้ายที่เป็น last boss เนี่ยเรากลับรู้สึกว่าไอ้แรงจูงใจของมันเนี่ยมันไม่ได้ถูก mention ถึงอะในฉากที่มันผ่านมาที่แบบเล่ามาชั่วโมงกว่าๆอย่างเงี้ยอยู่ดีก็แบบตัดสินใจในเรื่องสุดท้ายว่าจะทำสิ่งนี้นะแล้วก็ทำเลย เรารู้สึกว่าตรงนี้มันเป็นอะไรที่แบบว่ามันดูเล่าง่ายไปหน่อยอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราไปดูตัวร้ายในภาค2ของ Deadpool อย่างกับ Cable อย่างเงี้ยเขาก็จะอธิบายว่าทำไม Cable ต้องทำแบบนั้นแบบนี้หรือทำไมตัวละครตัวที่เป็นเด็กก็ต้องทำแบบนั้นแบบนี้เหมือนกันแต่พอมาเป็นภาคนี้เรากลับรู้สึกว่าตัวร้ายอ่ะเก่งมากนะแต่ว่าเอามาใช้ได้แบบรู้สึกไม่ได้คุ้มค่าอะไรขนาดนั้นเท่าไหร่อ่ะ แล้วก็ถัดมาคือ เราอ่ะกลับรู้สึกว่า ตัวละครอื่นที่อยู่รอบๆตัวของ Deadpool อย่างเงี้ยอย่างกับเพื่อนของมันที่ชื่อปีเตอร์อย่างเงี้ยเราก็กลับรู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่แบบโอเคแหละมันคือตัวละครตัวฮาจากภาคก่อนซึ่งมาโผล่ในภาคนี้แล้วแบบหลายการกระทำมันดูแบบไม่ค่อยจะ make sense เท่าไหร่ซึ่งเราคิดว่ามันก็มีความแปลกๆอยู่นะคือหลายคนที่เป็นแฟนคลับ Deadpool จะบอกว่าเฮ้ยมันก็เป็นแบบนี้นี่ แต่ว่าเราไม่ได้ที่แบบการที่เราตำหนิเยอะขนาดนี้มันไม่ได้หมายความว่าหนังมันแย่นะเว้ย มันไม่ได้ความว่าหนังมันแย่คือหนังมันดีแหละใครที่แบบเป็นแฟนคลับหรือชอบหนังสไตล์นี้เราว่าน่าจะ enjoy มากๆแต่กับเราอะเราไม่ได้ enjoy กับมันนะแต่มันก็ทำมาได้ไปแล้วแหละหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ามึงไม่ชอบแต่มันก็ทำมาได้นี่แต่ว่าไม่ชอบกับทำมาได้มันคนละเรื่องอะเนาะเหมือนกับ feel แบบว่า taste ของเราอาจจะไม่ใช่อย่างนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เรากลับรู้สึกว่าอยากจะให้แบบ Deadpool เนี่ยมันมีความแบบ ไม่แวะข้างทางเยอะขนาดนี้ด้วยซ้ำแล้วเราก็เบื่อมุกที่แบบว่า เอาตัวละครแบบมาด่ากันคุยกันอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าเนื้อเรื่องจริงๆพอมันสั้นมากๆอย่างเงี้ยพอมันต้องหาอย่างอื่นมาโปะมาทับลงไปอ่ะมันกลายเป็นว่ามันทำให้ตัวหนังอ่ะมันไม่ได้แบบไปไหนไกลอย่างที่เราคิดหรือคาดหวังไว้ตอนแรกอะเนาะหลายคนเนี่ยอาจจะตื่นเต้นกับการที่แบบมีตัวละครเก่าๆมาเป็น cameo โผล่ในเรื่องแต่เรารู้สึกว่ามันตื่นเต้นเว้ยแต่มันไม่ได้ทำให้หนังมันดูสนุกขึ้นเลยในหลายๆอย่าง ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Deadpool เนาะก็ไม่มีอะไรมากจริงๆแล้วคือทุกอย่างมันดีหมด production อะไรทุกอย่างดีหมดแต่เรารู้สึกว่าโอเคแหละความมันอะ ถ้าเต็ม10อะให้8ให้9ไปเลยแหละ cameo เนี่ยให้ประมาณ7ให้8ละกันแต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยเราว่า สำหรับเราคือให้ได้แค่5ได้แค่6จริงๆ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Deadpool 3นะครับถ้าเกิดว่าเอาได้อย่างนี้แล้วกันว่าใครที่เป็นแฟนคลับ Deadpool ควรไปดูแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบไม่ใช่แฟนคลับ Marvel ไม่ได้แคร์อะไรอย่างนี้อยู่แล้วเราว่าดูก็ได้ครับไม่ดูก็ไม่ได้เสียดายอะไรเนาะเอาเป็นว่าก็ขอจบที่ดูก็ได้หรือไม่ดูก็ได้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ EP นี้นะครับ ก็บ๊ายบายไว้เจอกัน EP หน้าสวัสดีครับ